มีหรือ ที่เจ้าจะขาดตกบกพร่องเรื่องการบ้านการเรือน ชีวิตคู่ครองทั้งสองเราก็มีความสุขเพราะมีพยานรักด้วยกันถึงสองคน พี่ เป็นขุนทวนจอมทัพ พี่จะขอรักมั่นต่อเจ้า และจะขอทำดีเพื่อชาติบ้านเมืองจวบจนอายุพี่จะหา
เพียงแค่มีครอบครัวเราก็มีความสุขแล้วไม่ต้องการสิ่งอื่นใด
<coughs> มีความสุขมากนะครอบครัวเตโมยิน
ตามประสาแห่งข้า ครอบครัวก็คือคำว่าครอบครัวแห่งความสุข
สวัสดีแม่รัก
ฉันว่าจ้ะ
ท่านราชครู หน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสมาวันนี้ มีธุระสำคัญแห่งข้าเตโมยินหรือไม่
มาด้วยความหวังดี ในฐานะเคยเป็นศิษย์ร่วมสำนักเดียวกัน นายเก่งทวน เราเก่งขวาน ถ้าทั้งขวานและทวนได้
เรายินดีที่จะยื่นมือเข้าช่วย สิ่งใดกันหรือ
อีกไม่กี่เพรา แผ่นดินของหงสาวดี มันจะต้องเกิดศึกสงครามระหว่างพี่ระหว่างน้อง ดังนั้น ข้าเป็นห่วงนาย อยากมีชีวิตอยู่รอด ร่วมมือกัน ยึดอำนาจแห่งวังหลวงหงสาวดีด้วยกัน
ท่านเอาอะไรมาพูด สหาย คำนี้จะหลุดมาจากปากของท่าน จอมขวานผู้เก่งกล้า กับจอมทวนคู่ทัพ ข้าคิดมาโดยตลอดว่า เราทั้งสองจะไปกันได้ด้วยดี ข้าขอพูดตรงนี้เลย ความรักและความหวังดีที่ข้ามีให้ ชาติศาสนาองค์พระมหากษัตริย์ จุดประสงค์ของเจ้า มันไม่ชัดเจน เราไม่ขอร่วมทางเดินกับท่านเด็ดขาด
ไอ้ทางยิน แล้วไม่มีเวลามาก ถ้าเปลี่ยนใจ ไปหาราชครูสิงห์ขอนคนนี้ร่วมมือกัน แต่ถ้าไม่ร่วมมือ มึงก็อย่าขวาง ถ้ามึงขวาง มึงกับกูศัตรูกัน ตาย
ราชครู สิงห์ขอน
เมื่อขอความร่วมมือแต่กลับไม่ให้ มิตรก็ต้องคร